ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินาวันนี้ก็อยู่ในเกม FIFA ยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะผมแท็กติกที่น่าใช้นะผมแผนที่น่าใช้ในภาคนี้นะครับผมเอาจริงๆภาคนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายแผนนะผมที่คนใช้กันนะผมก็มี สี่ สี่ สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คือค่อนข้างหลากหลายครับแล้วแต่ว่าเราจะปรับใช้ยังไงครับผมแต่ว่าผมจะมาแนะนำแผนที่นิยมที่สุดแล้วกันเป็น the best of FIFA เลยครับผมก็แผนนี้เขาใช้กันมาเรียกว่ายังไงเป็นแผนหลักมา เป็นแผนอันดับหนึ่งแล้วกันครับของเกมมานานแล้วก็คือแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองครับเป็นมานานแล้วตั้งแต่น่าจะตั้งแต่ฟีฟ่าสิบแปด เลยมั้ง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่คือครองเรียกได้ว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ครองโลกครับเพราะว่าค่อนข้าง balance ครับสำหรับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็สมดุลเลยทีเดียวครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่ครับแผนนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ใช่ สี่ สอง สาม หนึ่ง วงเล็บสองนะอันนี้มันจะเป็น แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม ครับส่วนนี้จะเป็น ซี เอ เอ็ม สาม ตัวครับแผนนี้เพราะว่าที่คนเขานิยมใช้แผนนี้กันเพราะว่ามันรับส่งบอลกันได้ดีครับแล้วก็ compact ค่อนข้างแน่นครับผมในในคือมันสามารถถ่ายบอลไปได้ทั่วสนามเลยเพราะว่ามีนักเตะเราครอบคลุมอยู่ทั่วสนามเลยครับจากจากแผนนี้ครับผมโอเคหลักๆผมก็จะใช้แผนนี้เป็นหลักแต่ก็จะมีแผนอื่นร่วมด้วยบ้างครับผมนะโอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของแท็กติกก่อนครับเผื่อใครที่ ไม่ทราบว่าแท็กติกแต่ละอันคืออะไร ผมอยากแนะนำว่าให้ลองไปปรับกันเองก่อนนะครับว่า ชอบแบบไหนชอบอะไรยังไงหรือจะเอาของผมไปลองก็ได้แล้วก็ปรับเสริมเติมแต่งว่าเราชอบอะไรแบบไหนครับผมนะเพราะว่าแต่ละคนมันเล่นสไตล์ไม่เหมือนกันไง คือบางคนใช้แผนผมแล้ว work บางคนใช้แผนคนนี้ work เพราะว่าแผนมันคือ มันคือต้อง match กับสไตล์การเล่นด้วยอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอที่เราถูกใจเลยครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันครับผมสำหรับแท็กติกของภาคเนี้ยมันก็มีการเพิ่มเข้ามานิดหน่อยครับในส่วนของการบุกแล้วก็ปรับความกว้างกับความลึกเป็นแบบหนึ่งถึงร้อยและภาคภาคที่แล้วจะเป็นขีดๆแบบนี้จะเป็นขีดๆแบบนี้หนึ่งถึงสิบภาคนี้เป็นหนึ่งถึงร้อยแล้วครับผมนะก็ปรับได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับผมในส่วนของแท็กติกก็จะมีเพิ่มของการบุกเข้ามาครับตอนปกติมันจะมีแค่อันเดียวให้เราเลือกใช่ไหมตอนนี้มีให้เราเลือกทั้ง build up play แล้วก็ change creation เลยครับผมนะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากเกมรับก่อนนะเกมรับนี่ก็เหมือนเดิมครับผมก็มี drop back ครับผม drop back ก็คือรับต่ำครับผม balance รับปกติเลยครับ balance อ่า pressure on heavy touch อันนี้จะเข้าบีบจะเข้าบีบแย่งบอลในจังหวะที่คู่ต่อสู้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เช่นจับบอลในมุมอับ หรือว่าจับบอลขึ้นบอลจากผู้รักษาประตูไม่ดีเนี้ยจับบอลในมุมอับ อันนี้มันจะบีบให้ครับผม ส่วนอันนี้ press after possession loss ครับผม หลังจากที่เราเสียบอล เจ็ด วินาทีครับ มันจะมันจะ press ให้ในช่วง เจ็ด วินาที หลังจากที่เราเสียบอลสมมติผมจ่ายติดปุ๊บ นักเตะจะ press กัน เจ็ด นาทีครับ เอาไว้ เอาไว้กัน เอาไว้กันพวกที่ชอบเล่นเล่นบอลเร็วๆครับพวกพวกชอบจ่ายเร็วๆอันนี้จะช่วยได้ครับผม แล้วก็ constant pressure ครับ press pressing ตลอดเวลาครับ ก็คือ pressing แบบ ยุคเจอเกนคล็อปใหม่ๆอ่ะ press ยับครับผมอันนี้ใช้ stamina เยอะมากครับ อันนี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงไม่แนะนำให้เปิดเพราะมันใช้ stamina เยอะมากแป๊บเดียวหมดหลอดแล้วครับผม ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับ Tactic Defense นะ ส่วนอันนี้ก็ความกว้างความลึกครับผม อันนี้ก็ปรับเอาตามสมควรเลยครับ อันนี้ความกว้างครับ อันนี้ความลึกครับผมถอยรับต่ำหรือว่าจะดันสูงอันนี้ปรับแล้วแต่เราชอบเลยครับ ในส่วนเรื่องของการบุกครับผมการบุกนี่ build up play นี่คือในโซนของ build up play มันจะอยู่ระหว่างในแดนของเราครับ ถ้ายังอยู่ในแดนในแดนฝั่งเรา มันจะใช้แท็กติกของการ build up play ครับ ถ้าอยู่ในฝั่งคู่ต่อสู้จะใช้แท็กติกของ change creation ครับ จะใช้แท็กติกของ change creation ไม่เหมือนกันนะ ก็คือในในฝั่งของเราเราเลือกได้ครับว่าตอนอยู่ในแดนเราตอนเซตเกมจังหวะแรกเราจะเลือกเป็นแท็กติกไหน ส่วน change creation เนี่ยในจังหวะที่เราอยู่แดนคู่ต่อสู้เนี่ยกำลังทำเกมเนี่ยเราจะเลือกเป็นแท็กติกไหนครับผมก็ build up play ก็มี balance ครับผมแล้วก็ slow build up ครับค่อยๆ ต่อบอลขึ้นกันช้าๆนักเตะเวลาอยู่ในแดนก็จะขยับกันเอื่อยๆเน้นรับส่งบอลให้ชัวร์ครับ fast build up ก็จะวิ่งขึ้นไปไวครับผม long ball ก็นักเตะในแดนหน้าของเราจะรีบวิ่งขึ้นไปเลยครับผมเพื่อให้เราโยนบอลยาวเข้าไปครับ ก็มี สี่ อัน มี สี่ อันสำหรับเอ่อสำหรับ build up play ครับผมสำหรับ build up play มี สี่ อัน แล้วก็ change creation อันนี้เมื่อเราอยู่ในแดนคู่ต่อสู้แล้วครับผมก็มี balance ครับผม balance ก็คือทุกอย่างสมดุลครับผม possession ครับผมอันนี้เน้นครองบอลครับผมนักเตะรับส่งบอลกันดีครับผม forward run ทุกตัวที่เป็นตัวรุกจะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าครับผมนะ แล้วก็ direct passing อันนี้เฉพาะกองหน้าของเราหรือว่าตัวที่อยู่แนวแนวบนอ่าไม่ไม่ไม่ได้ยึดติดว่าเป็นกองหน้านะ คือตัวที่อยู่แนวแนวบนนะจะพยายามวิ่งหาช่องครับผมจะพยายามวิ่งหาช่องก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับ Change Creation อันนี้คือในกรอบคู่ต่อสู้ อันนี้ในในแดนรับของเรา อันนี้ไม่ใช่ในกรอบขออภัยในแดนคู่ต่อสู้ อันนี้ในแดนของเราครับผม แล้วก็อันนี้เลือกความกว้างครับผมเลือกความกว้างของการยืนครับผม อันนี้ player in box ก็คือนักเตะที่จะเข้าไปเข้าทำในกรอบเขตโทษครับยิ่งเยอะนักเตะก็ยิ่งเข้าไปเยอะกองกงกองกลางแห่กันมาหมดแบ็คเบิร์กครับแต่ถ้ายิ่งน้อยก็อาจจะมีแค่กองหน้าตัวเดียวหลงเหลงครับผมนะ corner corner นี่ก็คือเวลาเราเล่นลูกเตะมุมอยากให้มีผู้เล่นในกรอบเยอะขนาดไหนฟรีคิกก็เช่นเดียวกันครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับสำหรับเรื่องของแท็กติกครับ เรื่องของแท็กติกทีนี้ก็คร่าวๆครับ ทีนี้มาในมาดูในส่วนของ instruction ครับผม instruction ก็ผู้รักษาประตูก็มี instruction เหมือนกันนะ instruction ก็คือเป็นเป็นการเป็นการเอ่อ เป็นการเขาเรียกอะไรวางแท็กติกของนักเตะเป็นตัวตัวๆไปสำหรับตำแหน่งเป็นตัวตัวๆไปครับผมอย่างฮันดาโนวิชนี่ก็มีเอ่อมี come for cross ใช่ไหมแล้วก็มี sweeper keeper ครับผมแล้วก็ผมอาจจะไปเร็วๆหน่อยนะสำหรับกองหลังก็มีเรียกให้กองหลังบุก join attack มีให้เล่นแบบกองหน้าเลย Play as Striker ครับหรือว่าอยู่ประจำการที่แผงหลัง แล้วก็มีเข้าบอลแบบดุดัน เข้าบอลแบบระมัดระวังทำนองนี้ครับผมนะสำหรับแผง back four ครับ แบ็กก็จะมี step up ก็คือจะขยับเข้าไปหาพวกตัว attacker ครับผมพวกตัวรุก แล้วก็จะมีแบ็กปรับแบบ overlap invert ครับผมสำหรับกองกลางก็จะมีเอ่อเอ่อ stay back มีปรับให้บุกอะไรทำนองนี้ลูกในเขตโทษเอ่อเราจะเข้าไปเล่นไหมเวลา cross อะไรอย่างนี้ครับ จะ cover ตรงไหน cover ตรงกลางหรือตรงปีก จะปรับเป็น free roam ไหมอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้ครับ ค่อนข้างเยอะสำหรับ instruction เพราะแต่ละแต่ละตำแหน่งก็ไม่เหมือนกันก็ลองลองมาดูกันครับผมนะ ทีนี้อ่าทีนี้เข้าเรื่องของเราครับผมผมก็จะมาแนะนำในส่วนของแท็กแท็กแท็กติก แท็กติกที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผมนะแท็กติกที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผมก็ผมใช้เอ่อเผื่อใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะผมก็แนะนำก่อนนะครับเราสามารถ set แท็กติกได้นะครับผมปกติเราเข้ามาในหน้า custom tactic มันจะเจอแค่อันนี้ใช่ไหมเราสามารถกด แอล สอง ครับผม edit game plan edit game plan ได้ครับผมนี่ครับเราก็จะเจอแท็กติกที่เรา mark ไว้แล้วพอเราเข้าไปในเกมเนี่ยเรากดแค่ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาบน D-pad อะบนจอยครับปุ่มเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวา เราก็จะสามารถสลับไปแท็กติกที่เราเซตตั้งค่าไว้ได้ครับผมนะโอเค เดี๋ยวผมเริ่มที่ Ultra Defensive ครับอันนี้ก็คือแผนอุดของผมนั่นเองครับผมนะแน่นอนครับแผนอุด Defensive Style ก็ต้องเป็น Drop Back ครับผมความกว้างผมไว้แค่หนึ่งครับผมก็คือผมจะให้มัน compact ที่สุดในกรอบเขตโทษครับผมจะปล่อยให้เขาเล่นริมเส้นเลยคือ เรียกได้ว่า park the bus แบบแท้ true ครับผมจะปล่อยให้เขาเล่นริมเส้นเลย แล้วก็อยู่กันในกรอบให้แน่นที่สุดครับผมนะคือเรียกได้ว่าเป็นกำแพงหน้าประตูอะแล้วก็depth สามสิบครับผมความลึกก็ถอยต่ำลงมาครับผมก็เรียกได้ว่า ปิดประตูตีแมวของจริงครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ใช้เวลาที่แบบว่ารู้สึกว่าเจอคู่ต่อสู้ที่แข็ง แล้วผมจำเป็นต้องผมจำเป็นต้องเล่นเกมรับครับผม แล้วก็ส่วนบิวส่วนในเรื่องของเกมรุกเนี่ย ผมก็จะทิ้งไว้หน่อยนึงครับผมคือจะไม่ได้ทิ้งเลยนะ คือโอเคแหละ ตอนผมเล่นเกมรับเนี่ยผมอาจจะรับเต็มสูบก็จริง แต่ว่าเกมรุกผมก็ยังแอบมีหวังจังหวะสวนบ้างครับผมนะ ก็ปรับ build up play เป็น long ball ครับผม แล้วก็ chance creation เป็น direct passing นะครับผม ความลึกผมให้ หกสิบ แล้วก็ player in box ห้าครับผม corner สอง free kick สองครับผมนะ มาในส่วนของ instruction ครับผม stay back ล้วนครับสำหรับ back four ครับ stay back ปรับแค่ attack run เป็น stay back while attacking หมดเลยที่เหลือปล่อยปกติเลยครับ ที่เหลือไม่ต้องไปยุ่งครับเอ่อ ซี ดี เอ็ม สองตัวตัวหนึ่งผมตั้งเป็น cut passing lane แล้วก็ stay back attacking stay back while attacking แล้วก็ cover center ครับสำหรับตัวขวานะ อันนี้คือตัวที่จะไม่เติมเลยครับสำหรับตัวนี้ผมปรับเป็น balance attacking balance attack ครับผม cut passing lane แล้วก็ cover center ครับสำหรับ midfield คู่ครับผม แล้วก็ ซี เอ เอ็ม เนี่ย ผมปรับ สาม ตัวเนี่ย สองตัวซ้ายเนี่ยผมปรับเป็น come back on defense ครับ ก็คือให้มันลงมาช่วยเกมรับ แล้วก็ปรับ get into the box for cross ไว้ด้วย เวลาเล่นเกมบุก ถ้ามันตื้อๆ มันจะได้เข้าไปในกรอบช่วยช่วยเล่นลูกบอลได้ด้วยครับผมนะ แล้วก็ส่วน ซี เอ็ม ตรงกลางเนี่ยผมปรับเป็น Basic Defense Support คือจะไม่ให้มันลงมาเล่นเกมรับเอาไว้ Counter Attack ครับ แล้วก็ Get to the box for cross แล้วก็กองหน้าผมไม่ได้ปรับอะไรเลยครับผมนะ โอเค ก็สำหรับ Ultra Defensive นะครับผมสำหรับแผนอุดผม อันนี้คือแผนหลักของผมครับณปัจจุบันครับผมนะ Defense Style ผมใช้เป็น drop back เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าความแคบเนี่ยผมจะปรับเป็น สามสิบห้า ครับ จะไม่ปรับเป็น หนึ่ง แล้ว เพราะว่า หนึ่ง มันแคบไป อันนี้คือแบ็กเราจะยืนถ่างออกมาหน่อย แล้วจะได้ปิดแบ็กคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็ทำเกมรุกได้ง่ายขึ้นด้วยครับผม แล้วก็ depth ห้าสิบ ครับอันนี้เอ่อ offense ผมใช้เป็น fast build up แล้วก็ forward run ครับผม fast build up แล้วก็ forward run เพื่ออผมใช้วิธีการเคาน์เตอร์ผมรู้สึกว่าเกมภาคนี้เคาน์เตอร์จะรู้สึกง่ายกว่า ไปขึงและเข้าทำเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นเคาน์เตอร์ครับทำไวแล้วก็พยายามทำให้ไวและจบให้ได้ครับผมจะได้ไม่โดนเคาน์เตอร์กลับครับ <laughs> ถ้าโดนเคาน์เตอร์กลับนี่น้ำบานนะครับผมนะโอเคครับแล้วก็ปรับความลึกเป็น หกสิบ นะครับผมความกว้างขออภัยครับความกว้างเป็น หกสิบ นะครับผม Player in box หก หน่วยครับแล้วก็ corner สอง free kick สองครับผมในส่วนของ instruction back four แน่นอนเหมือนเดิมครับ stay back while attacking ครับสำหรับ midfield สองตัวปรับเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลย cut passing lane stay back while attacking และ cover center ส่วนอีกตัวหนึ่งผมปรับ cut passing lane cover center และ get forward ครับอันนี้จะไม่เป็น balance หรือ stay back แล้วอันนี้จะเป็น get forward ครับ หน้า สาม ตัวเหมือนกันหมดครับผม ปรับแค่ get to the box for cross ครับผม แล้วก็หน้าเป้าปรับแค่ get in behind ใน attack run ครับผม เท่านี้ครับ เอาไว้เอาไว้เน้นเน้นว่าโซนแล้วก็ counter attack ครับ ส่วนอันนี้คือแผนที่ผมจะเอาไว้ใช้เวลาตามหลังครับผม เวลาตามหลังลูกนึงอะไรเงี้ยจะยังไม่ขาดอะไรเงี้ยหรือเวลายังไม่หมด แล้วแล้วรู้สึกว่าต้องการประตูเนี่ยผมจะใช้แผนนี้ครับผมนะ ก็ defensive style ผมใช้เป็น press after possession loss ครับผม ก็คือถ้าสมมติผมเสียบอลปุ๊บมันจะ press ทันที แผนนี้ก็ต้องบอกว่ามีไปมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะสำหรับ tactic defense แบบนี้ครับ เพราะว่านักเตะเราจะ press ในช่วง เจ็ด วินาทีแรก ถ้าเจอคนแก้ press เก่งๆเนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าผมเจอคนแก้ press เก่งๆ ผมก็จะ pause มาปรับหนีครับผมนะ โอเคครับ width สามสิบห้า ครับผม depth เจ็ดสิบ ครับผม build up play เป็น fast build up แล้วก็ forward run เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็น width หกสิบ player in box เจ็ด ครับผม corner สาม free kick สาม ครับผม ในส่วนของอ่า instruction เหมือนเดิมครับ back four เหมือนเดิมเลยครับ stay back หมดเลยครับเอ่อ ซี ดี เอ็ม ตัวขวาครับผม cut passing lane cover center stay back อันนี้ get forward คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ และแต่ว่าในส่วนของ ซี เอ เอ็ม เนี่ย ตัวนี้จะมี stay forward ครับสำหรับตัวกลาง stay forward get to box for cross สองตัวขวาเป็น basic get to box for cross ครับ และกองหน้าเป็น get in behind ครับ คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้แหละ แต่จะเปลี่ยนแท็กติกตรงกลางหน่อยครับ แล้วก็ปรับเรื่องของความลึก แล้วก็ปรับเรื่องของ pressing ครับผม แผนสุดท้ายครับผม แผนหมาจนตรอกครับ <laughs> แผนหมาจกตอกครับแผนนี้ผมใช้เป็น สี่ สี่ สาม สาม วงเล็บ สี่ นะครับผมนะ Defensive ใช้ Constant Pressure ก็คือ press แม่งยับครับผม ก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ประตูคืนก็เสียเพิ่มแค่นั้นแหละครับ <laughs> ในเรื่องของอความกว้างผมไว้ที่ สามสิบห้า ครับ แล้วก็ ในส่วนของความลึกผมไว้ร้อยเลยครับผม อันนี้ผมไว้ร้อยเลยก็คือดันสูงสุดเลยอะลอยแบบหลังบ้านนี่คือลอยลอยอล่างฉางเลยครับผม อันนี้อ่า build up play ก็เป็น fast build up forward run เหมือนเดิมครับผม แล้วก็อันนี้เวลาเราเก็ตเล่นเกมรุกให้ความกว้างไปที่ หกสิบห้า ครับ player in the box สิบ ครับผม แล้วก็ corner อันนี้ขออภัยนะนี่เป็นสามฟรีคิกสามครับผมนะก็ ไม่ ไม่ได้คืนก็โดนเพิ่มอ่ะผมเอาไว้ใช้ประมาณ สิบ นาทีสุดท้าย ห้า นาทีสุดท้ายถ้ามันมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะครับนะผมนะสำหรับแผนเนี้ยก็แลกแม่งไปเลยแล้วกันครับ ในส่วนของ instruction ผม stay back หมดเลยครับสำหรับ สี่ back สี่ ถ้าผมอยากให้ back เติมเดี๋ยวผมกด tactic ในเกมเอาครับ ส่วน ส่วนตัวตรงกลางเนี่ย ซี เอ็ม ฝั่งขวาเนี่ยผมใช้เป็น stay back แต่ว่า get to the box for cross นะครับ cover center ครับ ส่วนฝั่งซ้ายเป็น get forward ครับ get to the box for cross cover center ครับ ซี เอ็ม ตรงกลาง stay forward get box for cross ครับผมกองหน้า stay forward get in behind ครับผม เอ่อ อ่าปีกซ้ายครับผม stay forward cut inside get in behind get box for cross ครับผม ฝั่งขวา stay forward cut inside get in behind get box for cross ครับผมก็แผนนี้ไม่มีอะไรมากครับผม <laughs> เดินหน้าฆ่ามันครับไม่ซิ่งก็สีครับสำหรับแผนนี้นะครับผมนะก็อันนี้ก็เป็นแท็กติกคร่าวๆนะครับของผม ก็เน้นไปที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมรู้สึกว่าภาคนี้ผมจะถูกโฉลกกับการเล่นหน้าเดี่ยวมากกว่า แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปตาม meta เรื่อยๆนะครับผมแต่หลักๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถูกใจสำหรับแผนประมาณนี้เลยครับผมโอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม